ครับสวัสดีครับพบพ้อกันอีกมื้อครับกับ ช่องร่วม วิถีชนบทคนอีสานนะครับพบพ้อกันอีกคือเก่าครับ มื้อนี้ก็สิพาพี่พาน้องมาหาสับหน่อไม้กับหาเห็ดเผิงถ้ำน้ำครับ มาหาสองอย่างเลยครับมื้อนี้สิมันตัวใดนะครับเอาทั้งสองอย่างครับสิมันหน่อไม้หรือมันเห็ดเนาะครับอยากได้หน่อไม้ไปหนึ่ง ไปหนึ่งใส่ถุงไว้ถ้ากินหน้าแล้งเนาะครับ พอซ้ำมีเวลาก็สิมาหาไปเฮ็ดไว้เนาะครับถ้ากินยามแล้งยามมันบ่มีเนาะครับ ตามมาหล่นมาเมืองครับว่าสิหมันหรือบ่หมันครับ ขออภัย อันนี้นอหนึ่ง นี่ครับนอหนึ่งเดียวเห็นอยู่นี่ แนมเห็นอยู่นี่ นี่ครับ บ่ใหญ่ปานใดครับ พูนครับหน่อไม้ขึ้นกอสูงสูงขึ้นบาน นี่ครับ สามเนาะ หน่อไม้ก็คนสับไปก้อนหมดเลยเนาะครับ เขาก็ได้ก็ได้ก็ได้ห้อยคนสับ มีแต่หน่อไม้ขึ้นกอเนาะครับเหลือแต่หน่อไม้ขึ้นกอ อยู่สูงๆเลยครับ กล้องอาจสิแนมบ่เห็นเนาะครับ เดี๋ยวผมสิสับออกมาแล้วจังเบิ่งเนาะครับ นี่ครับ สามหน่อยแล้ว หมอลำดินบ่ค่อยพอเนาะครับ คนก็ซับคักซับแน่มีแต่ห้อยคนซับ นั่นน้อยหนึ่งครับ เขาอาจสิบ่พอเนาะ หน่อบ่ใหญ่ปานใด บ่เอาดอกหน่อบ่ใหญ่แล้วครับ แล้วเบิ่งกอนี่บาด ใกล้ๆกัน นั่นสองหน่อ สองหน่อหน่อหนึ่งกำลังพ่นดิน เขาบ่เห็น นี่หน่อหนึ่งกำลังพ่นดินนะครับ นี่ นี่ กำลังพ่นดิน กันหน่อจังสีเอาอยู่ครับ สวบดินออกจากน้อยนะครับเป็นนอกำลังพ่นดินใหม่ๆ สองเนาะ ไปครับหลังจาก ซับหน่อไม้ ก็สิแวะมึงอุ้มเห็ดที่มันเคยเกิดนะครับ มาหลุนมามึง นำกัน สิพอหรือบ่พอนะครับ อุ้ยนั่น ดอกหนึ่งดอกหนึ่ง ดอกดำๆนะครับ ถ้ามันเกิดอุ้มนี่มันสิเกิดกระจายอยู่เลยครับมึง มึงทางไหมมึง อุ้ยนี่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 โอ้ยยางกายยางกาย ยางกายโอ้มันดอกน้อยโพดนี่ ดอกน้อยโพดได้เนี่ยมันบ่ชัดเจนนี่ นี่ครับนี่ นี่น้อยนึง พุ่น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 โอ้ยเข้าไปข้างในอยู่พุ่น พุ่นอยู่ข้างในก็มีโอ้ยนี่นี่ โอ้ยนี่เปิดหน้าไม้ถึงจังเห็นนี่ นี่นี่ อุ้ยกำลังงามๆเลยครับ เปิดหน้าไม้ถึงจังเห็นเนาะ เดี๋ยวเอาอุ้มนี่ก่อนจังไปมึงอุ้มต่อไปนะครับ เจ็บ เกือบเนี่ยบ่เห็นเนาะยางกายไปแล้ว โอ้ขึ้นเป็นปุ่มเลย ขึ้นมาเป็นปุ่มเลย ตัวนี้น่ายัง อาจจะเนี่ยบ่ชัดนะครับเพราะมันดูมืดอยู่มันดูดำสีดำน้ำ งามอยู่เลยครับดอกงามอยู่ตุ่มๆกำลังเกิด โอ้อีกสองมือนี้ เกิดเพียบแท้เต็มป่าแท้เนาะครับ ทั้งนี้บ้านนี่ นี่กันว่าเปิดอุ้มขึ้นก็บ่เห็นเนาะเกือบเกือบผ่านที่กัน อืม นี่นะครับสรุปแล้วอุ้มนี่ได้จักดอก กำลัง ตุ่มๆนี่น้อยนะครับกำลังเกิดชุดใหม่ อีกสองมือนี่มาหาผู้ใดมาหาได้หลายเลยกำลังเกิดนะครับชุดใหม่กำลังเกิด อุ้มต่อไปบันครับ ก็ผ่านมาหลายอุ้มแล้วบ่พอครับ นั่น นี่ อุ้ยคือส่งเท่าแล้วดอกมูนั่น นี่ดอกนี่ก็นั่งงามๆอยู่ พุ่นดอกหนึ่ง สามดอกครับสามดอก อุ้ยมันยังเกิดอยู่ตัวนี้ไง อุ้ยเอาดอกงามๆนี่ก่อน กำลังเกิดโอ้ย ดอกนี้ดอกใหญ่อยู่ เหลียวมึงข้างๆน้ำดอกนี้ไหมคือเท่าแท้ มึงกันนะเอาอะไรบ่ โอ้ เอาไปเชื่อครับเอาไปเชื่อ กันเอาไปเชื่อขามันบ่ปาดดอก ไปหมดนี่ละ เอาดอกนั่นมันเป็นยังไง ยังว่าว่าเห็ดว่าท่านเกิด เท่าก็มีแล้ววันนี้ อืม ลักเท่าก็มีเห็ดก็เลย มันมาชุดหรอ ดอกนี้ได้อยู่แกงได้อยู่ดอกนี้ ได้แนวได้บานครับสิได้พ่อแกงหรือบัดนี้ พอตะนอขึ้นกอคือเก่าครับ แดงยังคืงอยู่ทั้งก่อนมันมืด ก็ไผมืดกล้องสิแนมบ่เห็นเนาะครับ ตะนอขึ้นกอไหม เสียวได้จักนอดอก พออยู่สามนอ ซับแล้วสิลงกลางกอเก่าบ่ได้ตอนละแต่ว่าสิลองมึงครับ จนได้ครับ ครับก็ลงมาได้แล้วสองเนาะ ลงมาได้แล้วสองเนาะนะครับเหลืออยู่ ข้างเทิงเหลือเห็นอยู่อีก นอหนึ่งจักจะได้บ่ได้ดอก สรุป สรุปแล้วก้อนนี้เอาได้สองหน่อ อีกหน่อหนึ่งซับขาดแล้วไหลลงกลางกอนะครับ เลยเอาบ่ได้นะครับ ไผ่มันหนา ได้สองหน่อนะครับก้อน ครับ มื้อนี้ก็สิพ่อซ้ำนี้แหล้วครับบัด พอมาผู้เดียวนี่แล้วนะครับ ตาก็มืดมืดดอก เลยแนมบ่ค่อยเห็นหน่อไม้นะครับเวลา กล้อง กล้องแนมบ่ค่อยเห็นหน่อไม้นะครับมันมืด ครับก็มาฮอดรถเข็นแล้วครับได้เอารถเข็นมาใส่ไว้เลยครับ เพราะว่าบ่แบกบ่ถือนะครับเพราะหน่อไม้มันหนัก นะครับสำหรับเข็นหน่อไม้ใส่กระสอบได้ ถ้าหน่อไม้เต็มสอบสิใส่ได้อยู่ประมาณจักสามสอบนะครับ อันนี้เครื่องสอบนะครับอยู่อยู่นี่เป็นหน่อไม้น้ำดินนะครับแต่ว่าหน่อไม้ ขึ้นกอเอาเอาไว้รถนะครับขากลับผ่านรถก็เลยเอาไปก่อน อันนี้เขามา หาอีกทางหนึ่งทางใหม่เนาะครับ เพื่อมันได้เนาะครับกับมาพอแต่ห้อยเขาเอาเนาะครับ มาพอแต่ห้อยเพิ่นสับ ถ้าไปเมืองหน่อไม้ ขึ้นกอนะครับแดงจึงครึ่งอยู่อยู่รถพุ่นล่ะครับเอาไว้ในรถอีกสอบหนึงเนาะครับ ครับก็มาหอดรถแล้วเนาะครับเป็นรถพ่วงซาเล้งนะครับรถพ่วงสามล้อนะครับ นี่ครับสอบหน่อไม้ขึ้นกอครับ มีแต่หน่อแดงๆจึงครึ่งเลยล่ะ ครับมีแต่หน่อแดงๆ ใหญ่ๆเลย เดี๋ยวมึงบ่ชัดเดี๋ยวสิเทออกให้พี่ให้น้องได้มึงเนาะครับ เดี๋ยวเทก่อนนะครับจะมึงแต่ว่านี่เฮ็ด เฮ็ดที่ใดมื้อนี้ก็พอได้อยู่แกงอยู่ครับ นี่ครับเห็ด มันนั่น หลายตาสิกำลังเกิดเลยครับดอกน้อยๆ คือสิแนมบ่ทันเห็นดอกใบไม้มันปกหลายเนาะครับ มือไม้จังสิมาหาไม้ครับนี่ครับหน่อไม้ขึ้นกอนะครับสิเอาไปเผาเคียน เผาเคียนใส่ถุง นะครับ หนึ่งไว้นะครับใส่ถุงหนึ่งไว้แต่กินหนาแรงนะครับ บัดนี้หมู หมูที่สิเอาไปเฮ็ดหน่อไม้สมนะครับอยู่ในกระสอบนี่ ได้เครื่องกระสอบด้วยครับ ได้เครื่องกระสอบโอ้หน่อใหญ่เลยครับนี่ มึง ซ้ำซ้ำเขียนไปเลยครับหน่อไม้ หน่อซ้ำซ้ำเขียนเลยหลายหลายอยู่เลยครับนี่ หน่อหนึ่ง หน่อซ้ำซ้ำเขียน พุ่น หลายอยู่เลยซ้ำนี่ได้หลายอยู่นะครับ ครับมาฮอดบ้านแล้วก็ บ่รอหยังครับ หาฟืนมา กองเตรียมเผาหน่อไม้แล้วครับ ครับแล้วๆก็เอาหน่อไม้ใส่เลยครับ ใส่ให้หมดเลยถ้าฟืนดังไฟกองใหญ่เนาะครับ ผมสิมักดังไฟกองใหญ่ ให้ใส่หน่อไม้หมดได้ทีเดียวนะครับจั่งเผาแล้วเร็ว นะครับ ดังไฟแล้วก็ใส่เลยครับเผาเลย ครับก็รอพลิกไปนำนะครับ หน่อใดไหม้ก็พลิกทางใหม่นะครับ เผาให้มันไหม้จนไว้หมดหมดทุกทางนะครับ ครับหลังจากเผาแล้วนะครับก็เอามาปอกเปลือกออก นะครับปอกแล้วก็เอาไปล้าง เอาไปล้าง ห้อยที่มันไหม้แห้งๆกว่าหมู่นั่นออกดีๆนะครับ ให้คราบสีดำมันออกดีๆนะครับ ล้างออกดีๆ ให้มันสะอาดๆเนาะครับจั่งเอามาเคี่ยนอีกเที่ยหนึ่งนะครับ ครับหลังจากล้างแล้วนะครับก็สิเอาไปเคี่ยนเนาะครับ เคี่ยนแล้ว ขั้นตอนสุดท้ายก็สิเอาใส่ถุงนะครับใส่ถุงเอาไปนึ่ง ใส่เกลือหยอดเกลือจักหน่อยนะครับเอาไปนึ่งแล้วก็นึ่งได้ที่แล้ว ก็เอาลงมาให้จากไฟให้รอให้มันเย็นจักหน่อยนะครับ ครับนี่คือหลังจากที่เคี่ยนแล้วนะครับ หอมนะครับหน่อไม้เผานี่หอม
ใส่ถุงจักกิโลฮะ
อ่อนนะครับ
เอาถุงมาเข้ามาข้างในนะเจ้า
แล้วก็ เอาใส่ถุงนะครับใส่ถุง ผมสิสั่งพร้อมนะครับสั่งถุงละหนึ่งกิโลนะครับมันสิ ได้ซ้ำๆกันเนาะครับ พอดีพอดีกำลังเฮ็ดกินแต่ละเที่ยเนาะครับเวลาเราเฮ็ดกินก็ ออกมาทีละถุงนะครับสิพอดีกับ แกงหนึ่งหรือแกงแล้วก็เอาออกมาซุป แซ่บเนาะครับ แล้วแต่ผู้ใดสิเฮ็ดเมนูใดเนาะครับ
โรยจั่งใด
หัวใส่หัวใส่ประมาณจัก
อีพ่อบอกพ่อเด้อ
เออ โอ้ เอาพอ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  อืมพอแล้วเราใส่
ครับแล้วก็เอาไปใส่ หม้อนึ่ง
อย่ายัดอย่ายัด
ใส่หม้อนึ่งนึ่งเลยเนาะครับ
พอ
แล้วก็ นึ่งได้ที่แล้วก็เอาลงมา เอาถุงออกมาวางไว้ให้มันเย็นแล้วก็มัดถุงเลยครับนี่ มัดถุงแบบนี้นะครับ แล้วก็เอาถุงซ้อนอีกชั้นหนึ่งนะครับกันกันมันหัวนะครับ แบบนี้เฮ็ด เก็บไว้กินได้อยู่เป็นปีนะครับปีสองปีก็เก็บไว้ได้นะครับว่าแต่อย่าอย่าแกะถุงนะครับ ถ้าเราแกะถุงแล้วต้องเฮ็ดกินให้มันหมดนะครับแต่ละถุง นะครับ อยู่ได้เป็นปีสองปีแล้วครับถ้าเฮ็ดหนึ่งแบบนี้แล้วนะครับ ไปกินหน้าแล้งครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ มีเท่านี้นะครับพบพ้อกันคลิปต่อไปนะครับ